สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่นี่มันอีหยังนี่เห็นบ่ ทอดหมูสามชั้นแล้วก็ อีหยังเนาะมันซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้มากินนำกันพี่น้องเบิ่งเบิ่งเลิศสะแมนแตนเลยเห็นบ่อู้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องหิมะ หิมะเฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลิศสะแมนแตนหิมะบาดทีนี้มีนมพร้อม นี่บ่เชียดพี่น้องสุขุสุคน ลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันสุขุ สุขุสุคนนะจ๊ะ <laughs> ว่ากับสีว่าผิด ลิปติ๊กติดอีกแล้ว เปิดพระอบพบนางชมพูแสงจันทร์แล้ว <laughs> หิมะมากินข้าวน้ำกัน โอ้เลิศสมันแต่เลยเข่าข่อยเห็นบ่หนึ่งซุปใหม่ๆนี่อายขึ้นหวนหวนเลยเขาตาหัวควายคือเก่าละจ้าเห็นบ่ เป่าคาถามหานิยมก่อน เพื่อนให้แฟนคลับฮักแฟนคลับหลง ผู้ใดฮักผู้ใดชอบยายชมพู่เอ็นดูสงสารยายชมพู่กับกดซับตะไคร้ใบบักกูดกดติดตามให้ได้จ้าเด้อสาธุกดไลค์กดชอบให้ยายชมพู่นะจ้าเด้อสาธุ เพียง <laughs> ปิดก่อนบัดนี้นี่ <laughs> ฉันว่าปิดเข่ามันสิเย็นก่อนนะจ๊ะเนาะมากินซุปหน่อไม้นำกันเห็นบ่ซุปหน่อไม้นะจ๊ะซุปหน่อไม้ เลือดสมันแตนเลย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน อากาศมันหนาวอากาศมันหนาวฟิงไฟแต่ว่าข้าวมันฮ้อน ข้าวมันร้อนเหมือนยายชมพูเลยเห็นบ่ <laughs> คุยได้บัดทีนี้บ่จำได้คุยเอา มันจะตกเนาะ หมูสามชั้นข่อย ได้ Pork spare rib and bamboo เหมือนกัน อัน pork spare rib bamboo bamboo I don't know what to say อีสานพี่เปิดได้คอซุป bamboo ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ก็คือ bamboo นะคะ But ซุป I don't know what how to say English soup just say soup bamboo okay. Look.
เลิศแซ่บ หมูสามชั้น ปอบ ปอบขนานแท้ ปอบออสเตรเลียขนานแท้นะคะ คิดซื้อผัก นั่นไหม ใบโหระพา In Thai people they call ใบโหระพา Vegetable it smell good. English they call pesto. Asia pesto. แฟนคลับถามว่าอู้ ยายกินผักไทยอ่ะ นี่แต่สุดๆ เขาไม่ขายด้วยเหรอออสเตรเลียสันมีจ้ะหลายผด ครับ ผักกระแยงกับมี แซ่บ ทำไม่มี Very delicious. Daddy again. เลิศ ที่ร้องเพลงฟังเกี่ยวเขากัน นี่ก็ ว่าถึงผักกระแยงเลย ร้องเพลงผักกระแยงฟัง หอมดอกผักกระแยงยามเช้าแลงคำลงมา แอบแอบเขียดตนาเขียดตนาหรือแมงเกนูน เขียดโมเขียดขาคำ เห็นหมอลำพากันมวน อยู่ไหนน้อแม่ยายปวน แม่ยายปวนเอ้ยอยู่ไหน มาเด้อมากินซุปหน่อไม้มาเด้อมากินซุปหน่อไม้ มามาแม่ยายปวนมากินซุปหน่อไม้น้ำกัน คุยเลยคุยเลยบ่ต้องจำคุยคำมียังจังแซ่บเห็นปะ เลิศทำไมจัง มากินกันแซ่บ เอ้ยยังไงทำไม่ได้นี่ฮะ พวกสเปรย์เนี่ยแฮปไม่นี่ นี่ garlic นะ fried garlic I cooking with pork spare rib fried garlic เอ้ยนี่ไม่ใช่ very delicious เออเหมือนกันนะ เลิศ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ซุปหน่อไม้นะ ว่าก็สิกระดอนกระแดนเข่าก็ได้ บางคนแขววองหรอก ซุปหน่อไม้ซุปเองนะคะนี่ เลิศ เลิศเหมือนกัน แซ่บ ผักสแปรริบ ฮับยางโบนของ ยางโบน กระดูกอ่อน ไม่เลิศ สู้ยางโบน ไม่รู้สิ กินนมเยอะๆแคลเซียม บำรุงแคลเซียม เลิศเหมือนกันเลย แซ่บ นมซื้อกับแซ่บคนละงึดหลายมันนัวมันแบบไปสิมากินเด้อ นมเนี่ย แซ่บ แต่ว่ารสชาติบ่คืออยู่เมืองไทยบ้านเฮาเด้ รสชาตินี่มันเป็นแบบออกมันๆบ่ค่อยหวานแล้วก็บ่ค่อยมันแล้วก็บ่จืดแบบโอ้มันเข้มข้น แซ่บ เลิศเหมือนกัน มันขมัก ติดมัน หมูสามชั้น ฟินมาก นั่งอย่าซอยกัน เลิศพี่น้องแซ่บ เลิศครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดพร้อมหมดแล้ว แซ่บ เลือดมันจัง ซุปหน่อไม้ห่อผักนะคะ ก็แซ่บแท้ ไม่กินไหม ไม่กินบ้างแล้วกินก่อน Come on, come on. Come eat with me. Very delicious. Bamboo. Bamboo soup อีสาน อีสาน bamboo soup.
เลิศ ฝนบ่ตกนี่ ตอนแรกว่าสิไปนั่งกินข้างนอกแล้ว มันหนาว หนาวคักดี มันบ่มีแดดเด้ บ่ลมพร้อม ฝนบ่ตก บ่ลม บ่มีแดด มันหนาว แซ่บ เลิศ ผักค่ะ เนาะ เลิศเหมือนกัน แซ่บ พ่อใหญ่แอบเบิ่งเมีย <laughs> ไปแล้ว ไปนั่งเล่นคอม